สวัสดีครับผมชื่อนายบุญมีคำทิพย์ครับที่ว่า ผมเกิดอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์อายุ ตอนนี้ก็ได้58ปีแล้วเดี๋ยวผมจะเล่าประวัติอะไรตั้งแต่ ผมได้เกิดมา แล้วก็ครับ ตั้งแต่ได้เกิดมาตั้งแต่ไอ เริ่มแรกเลยที่ผมมาคาท้องแม่ผมอยู่เอาที่ว่าก่อนที่ผมก่อนจะเกิดอ่ะ พอดีมันมีปู่ย่าผมมันมีทรัพย์สมบัติเยอะ ก็เลยจะมีการไม่แบ่งสมบัติให้อยู่ก็เลยที่นี่มันมี ผมเป็นเกิดคนที่สองแล้วที่นี่การจะแบ่งสมบัติเกิดขึ้นปุ๊บแล้วพี่คนโตเนี่ย เรามันจะได้น้อยกว่าพ่อผมพ่อผมเป็นลูกคนเล็ก มันก็เลยมีการไม่ค่อยพอใจกันอะไรอย่างแม่ผมคาท้องผมอยู่แล้วแกก็เลย เป็นคนที่ว่าไม่ยอมคน ก็เลยพูดจาไม่ค่อยเพราะอะไรตอนที่ผมคาท้องอยู่แกก็เลย แต่คล้ายๆว่าไม่กลัวเกรงอำนาจที่เขาจะมาฆ่ามารังแกนะแกไม่สนอย่างนั้นนะแต่ที่ช่วงผมคาท้องแกก็เลย ญาติทางพี่ เป็นพี่เขย เป็นแบบว่าเป็นแฟนของพี่สาวคนโตของพ่อผมอะ แล้วก็เลยจ้างมือปืนมาฆ่าแม่ผมตอนที่ผมช่วงผมอยู่ในท้องอะ ก็เลยจ้างมาฆ่าในเงินราคา500 บาท มือปืนก็อยากได้เงินก็เขาก็เป็นหน้าที่ของเขาก็ต้องมาฆ่าอยู่แล้ว ทีนี้เขาก็เลยมาหาพิธีที่ว่า ทำยังไงจะให้แม่ผมเสียชีวิตเขาก็เลยมา รอบยิงครั้งแรกเนี่ยมันก็เลย ยิงตอนที่ยกปืนจะยิงไอ้แม่ผมในท้องตอนที่ผมคาท้องน่ะ มันกระดิกมือไม่ลงมันเลยใจอ่อนคนที่มายิงอะนะ เขาก็เลยตั้งหลักใหม่เขาเลยวันนั้นเขาทำไม่ได้เขาก็เลย ไปปีอีกหลายวันอยู่เขาเลยกลับมายิงอีกรอบสอง มายิงอีกรอบสองยกปืนขึ้นกระดิกกงไกอ่ะจะลั่นใส่ที่แม่ผมก็ช่วงผมที่คาท้องแกก็ทำไม่ได้อีก ทำไม่ได้กันจนที่ว่าเอ๊ะมันแกก็เลยมันแปลกๆมันทำไมแกกระดิกใครไม่ลงมือทำไมมืออ่อนตีนอ่อนแกก็เลยมาเล่าสารภาพว่าบอกแม่ผมเลยว่า มีคนเขาจ้างวานมาว่า อยากให้แม่อยากให้ไอ้คนที่แกจ้างมาเนี่ยเป็นมือปืนเนี่ยอยากให้มาทำร้ายแม่ผมให้เสียชีวิตเนี่ยจ้างมา500คนที่จ้างมานั่นก็ไม่ใช่ใครก็เป็นไอ้พี่เขยอ่ะจ้างมา ก็ แกก็เลยรับสารภาพก็เลยมาบอก เราบอกแม่ผมว่าคนนั้นจ้างมาคนนี้จ้างมาเป็นเงินราคาเท่าไรแกก็รู้ว่าคนที่จ้างมาเป็นคนนั้นแกก็เลยโมโหเลยโกรธใหญ่เลยที่นี่แกก็เลย ท้าทายว่าใครอยากมาฆ่าแกบอกให้มาฆ่าได้เลยที่แกนั่งอยู่กลางบ้านเลยที่นี่แกเรื่องสาเหตุที่ผมได้ หลังจากนั้นมาก็ไม่มีใครมาทำร้ายแกอีกแล้วก็จนผมได้เกิดมาก็เลยมันก็เลยไม่มีอะไรที่นี่แม่ผมก็เลยจากโมโหร้ายแกเลยไม่ได้โมโหร้ายแกก็เลยเป็น แกทำงานปกติ มีประวัติที่ผมเกิดมาตอนนั้นตั้งแต่ผมเกิดมานั้นปุ๊บแล้วก็ หลังจากนั้นมาผมก็ขึ้นโรงเรียนที่นั่นก็ไปโรงเรียนทุกวันแล้วก็เป็นคนนิสัยที่ว่าไม่ได้ก้าวไล่เขาแต่เป็นคนไม่ค่อยยอมคน ชอบไป ใครมาว่าอะไรก็ชอบไป ที่ไม่ถูกก็ อะไรอะไรก็มีทะเลาะกันเหมือนกับเด็กอะเนาะแต่มันจะดื้อเขาหน่อยแค่นั้นเอง จากนั้นมาปุ๊บที่ขึ้นโรงเรียนปุ๊บออกจากโรงเรียนปุ๊บก็มาอยู่ที่นี่บ้านอำเภอวังโป่งกิ่งอำเภอวังโป่ง มาอยู่สมัยนั้นพ่อแม่มาทำไร่อยู่ที่นี่ สมัยนั้นคือหมายถึงว่ามันมีไม้องค์การนะเขาสัมปทานป่ากันสมัยนั้นเราเขาจะมีรถลากไม้ก็เลยอาศัย เส้นทางรถลากไม้เนี่ยไปทำไร่ทำสวนกันมาสะดวกตอนนั้นนะ นำข้าวปุ้งข้าวโพดออกมาขายก็เลยไปอยู่ผกคพอดีสมัยผกคเริ่มมีใหม่ๆสมัยนั้นน่ะ ช่วงพ.ศ. 19อ่ะ ตอนนั้นกำลังนักศึกษา14 ตุลาหรืออะไรที่ว่าเขา ปฏิวัติอะไรกันนะล้นจอมพลถนอมมันน่ะ มีทั้ง จอมพลประภาสจอมพลสฤษดิ์เนี่ยนะสมัยก่อนเขา อันนั้นขนาดอะไรสมัยนั้นเข่งกันขนาดเนี่ย ก็เลย มาอยู่นี่ก็มาทำไร่ทำสวนมาอะไรมาช่วยก็มีทหารเข้ามาช่วยทำทางมาอะไรทหารพลร่มป่าหวายลพบุรี มาฝึกเอาผมไปเป็น อปลสมัยก่อนอปพสมัยนั้นเอาไปฝึกเป็นไอ้นักรบ เขาเรียกว่าหมู่นักรบชาวบ้านน่ะเอาไว้มาเป็นยามอ่ะ กลางคืนมันก็ต้องไปอยู่ยามคืนหนึ่ง ทุกจุดอ่ะสองจุดนะในหมู่บ้านนะไปดูว่าผกคเขาจะเข้ามาในหมู่บ้านเรายังไงเป็นเวรยามให้กับทหารในหมู่บ้าน อยู่นั้นมาก็มา จนว่าตัวทหารมาอยู่จนสร้างทางจนไอ้ผกคจนยุติกันผมก็เลยไปอยู่ ย้ายไปจากนั้นไปอยู่แม่ฮ่องสอนอีก ไปอยู่แม่ฮ่องสอนก็ไปทำไม้ให้หมู่ค่ายทหารไปอาชีพ ทำไม้ไปเลื่อยไม้อะไรตัวอะไรไปอยู่แล้วสักระยะหนึ่งผมก็ กลับมาอยู่อำเภอแม่เสลียงแม่เสลียงก็มาซ่อมรถที่เนี่ย มาซ่อมรถเปิดอู่ซ่อมรถยนต์ทำสีรถยนต์ทำอะไรอยู่สักระยะหนึ่งก็พอดี แฟนผมที่เคยมีลูกเหมือนกันน่ะเขาก็เลย ไปปฏิบัติธรรมแล้วเขาไปบวช ที่แรกไปจำศีลก่อนไปจำศีลปุ๊บก็เลยไปบวชก็ บวชเอาไปเอามาได้บวชเตลิดที่เนี่ยแล้วก็เลยต้องได้เป็นการได้ต้องแยกกันเดินที่นี่เพราะว่าเขาเรียกทางเดินนั่นทางนั้นเนี่ย ก็เลยไปบวชเป็นถึงขั้นเป็นภิกษุณี แล้วก็เลย จากนั้นมาปุ๊บ พอแกไปบวชปุ๊บผมก็เลยอยู่แม่ฮ่องสอนอยู่ไม่นานเพราะว่าแม่ผมก็ขึ้นไปหาผม ไปอยู่กับผมสักระยะหนึ่งพอดีแกก็มี ไปดูแกก็เลย มีหูทิพย์เกิดขึ้นที่นั่นน่ะที่แม่ฮ่องสอนนะก็เลยดูดุ่มดูดวงดูอะไรที่ว่า เป็นสาเหตุที่ผมจะได้ลงมาเพชรบูรณ์อีกครั้งที่สองเนี่ยก็หมายถึงว่ากระเพาะแม่ผมไป มีอะไรต่ออะไรทำพิธีอาบน้ำมนต์ให้เขาด้วยนะ แล้วนี่แกลงมาอยู่เพชรบูรณ์แกก็เลย เห็นว่าผมสวดมนต์ไหว้พระอะไรได้เยอะแกก็เลยให้ผมมาช่วยทั้งเพชรบูรณ์นี่อีกที่นี่ลงมาที่ว่าก่อนจะมาถึงจุดเนี้ยนะ มาช่วยมาเปิดอู่ซ่อมรถตรงนี้แล้วก็ช่วยแกด้วยอันนั้นอันนี้ไม่ ไปขับผีขับอะไรไป ของอะไรอะไรต่างๆโดน แกไม่ไหวแกอายุเยอะแล้วแกก็เลยให้ผมไปทำแทนแก มาอยู่นี่สักระยะหนึ่งผมก็กลับมาแล้วก็มาทำบุญที่นี่แทบทุกวันพระนะเมื่อก่อนนะมาก็มาซ่อมในป่ามาจนที่ว่ามาชวนพระไปถ่ายรูปบนเขาบนอะไรเนี่ย ไปถ่ายรูปรอยพระบาทบ้างไปถ่ายรูปเขาเห็ดบ้างที่นี่มาถ่ายรูปไม่ติดแล้วเรื่องมันเนี่ย ถ่ายรูปไม่ติดปุ๊บ ผมก็เลย ผมเป็นคนชอบนิสัยท้าทายมันไม่ติดปุ๊บผมก็เลยไปกันหลายคนไปสี่คนไม่ติดผมวันหลังมาผมก็เลยตั้งใจมาผมต้องไปคนเดียว ผมมาคนเดียวที่นี่ถ่ายรูปติดบทที่เนี่ยที่ว่าก่อนจะมาได้ที่แบงค์เนี่ยนะ เพราะเอามาเอามอเตอร์ไซค์มาเอาแม่บ้านฝากไว้ที่นี่เพราะว่าขึ้นเขาไปหลายคนมันลำบาก ผมต้องไปคนเดียวที่เนี่ย ก็เลยมา ได้ที่แปลงนี้ปุ๊บ แล้วก็เจ้าของที่นี่เขาก็อายุเยอะแล้วแกไม่ไหวแล้วทางมันนี่มีเป็นที่ตาบอดอะแกว่าก็จะ ยกให้ผม ขายให้ผมอะในราคา20,000 กว่าบาท ผมก็เลยตกลงเอาเลยโดยทั้งที่ว่าผมไม่มีเงินหรอก ผมก็เลยไป มาตกลงว่าเขาบอกวันนี้ปุ๊บพวกนี้ก็เอาเงินมาวางมัดจำเขาเลยตอนแรกวางมัดจำปุ๊บผมก็เลย พอดีผมมีที่ให้เขาเช่าบ้านอยู่ที่แม่ฮ่องสอนผมก็เลยไปขอเงิน ค่าเช่าบ้านมาล่วงหน้าเขาก็เลยเอามาให้แกหมดที่เงินที่ส่วนเหลือนะนั่นนะ ผมได้เงินค่าเช่าบ้านเดือนปีละ 14,000 เอามาล่วงหน้าสองปีมันก็ได้มาปิดที่นี่พอดี นั่นนะครับ ก็เลยได้มาเป็นเจ้าของที่แต่ก่อนที่มาเป็นเจ้าของที่นี่ก็เพราะว่า เจ้าของที่ลูกเขยเจ้าของที่เนี่ยเขาสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ได้เนี่ยเขาก็เลยว่า คนที่จะมาเป็นเจ้าของที่ตรงนี้มันมาแล้วไปดูหน้าตามันหน่อยคนคนนี้เป็นแบบไหนไปดูนะเขาว่าที่ผมได้ที่หลังจากผมได้ที่ตรงนี้นะ เขาก็เลย ลุงคนนั้นเขาก็เลยมา มาว่า มาเห็นผมมาเห็นปุ๊บแกก็เลิกจากเลี้ยงงัวเลี้ยงอะไรแกเป็นคนรับจ้างเลี้ยงงัวแกก็เลยไม่ไปไหนก็เลยมาอยู่กับผมเนี่ยก็เลย สื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เนี่ย มีอะไรดีตรงนั้นตรงนี้แกก็เลยเล่าให้ผมฟังหมดเลยที่ดินแดนเนี่ยนะ มันเป็นที่มาที่ไปที่ผมว่าที่เขารอคอยผมมาเป็นเจ้าของที่ตรงนี้มันเลยรู้ทุกอย่างว่ามันมีอะไรแถวเนี้ย มีทั้งมีถ้ำนี่มีคนไปเห็นยืนยันมา3 คนแล้วบนเขาเนี่ยถ้ำที่ว่าถ้ำเขาพนมสัตว์อะไรเนี่ยนะพนมสัจจะเนี่ยนะ ที่ว่ามันมีของอะไรเยอะมากเลยในถ้ำมันอ่ะ แต่มันไม่มีใครที่ เอามาออกมาได้ตรงนั้นน่ะ เพราะว่ามันเป็นของคนที่ว่าใครเป็นเจ้าของเราไม่รู้ตรงนี้นะ มีแต่คนเขาหลงไปเขาว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าจะมีพระองค์หนึ่งเข้ามาอยู่มาจำศีลภาวนาอยู่นี่แล้วก็จะมีคนคนหนึ่งเป็นคนธรรมดาจะเข้ามาเอาของมาหยิบเอาอะไรได้ แต่พระเนี่ยเขายังมาจำศีลอยู่ในนี้ แต่จะเป็นพระองค์ไหนเราไม่รู้ตอนนี้ แค่นั้นเอง ที่เขาบอกที่ผมรับรู้อยู่ตรงนี้นะถ้าว่าแต่มันมีอยู่จุดนั้นอยู่ตรงนี้เขาเข้าตรงไหนเขาผมจะรับรู้สถานที่ที่ว่าปากถ้ำอยู่ตรงนี้ อันนั้นอยู่นั่นอันนี้อยู่นี่อย่างเป็นกระบองเพชรวิเศษหรือรองเท้าวิเศษอยู่ตรงนั้นตรงนี้เขาก็บอกผมไว้แค่นั้นเอง แต่ผมก็ยังไม่ได้ไปละลาบละล้วงอะไรมาเนี่ยนะแค่นั้นเอง คือว่าผมมีส่วนเกี่ยวข้องเขาบอกว่ามันเดี๋ยวภัยพิบัติมันเกิดขึ้นแน่นอนเขาบอกงั้น เราเกิดน้ำท่วมอ่ะตรงนี้มันในท่วมแผ่นดินก็ไม่ไหวมันมีแต่หินเขาบอกงั้นตรงนี้มันจะจมเราจะปลอดภัยหมด ถ้าเกิดสงครามปุ๊บเนี่ยก็มันมีอาวุธที่จะต้านช่วยเหลือคนดีๆไว้มันก็มีอยู่ในนี้ผมบอกงั้น ที่ผมอยู่จุดเนี้ย คือว่ามันจะช่วยบ้านเมืองเราได้ มันก็เลยนึกอ้าวถ้าเราอยู่คนเดียวเนี่ยถ้าเราบอกไปยกให้เป็นของพระของเจ้าหรือเป็นวัดเป็นวาเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมแล้วอยู่เงี้ยแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันก็เลยพอดีบ้านผมอยู่ ตรงนั้นพอดีแล้วหลวงพอดีเขาก็มาสร้างวัดใหม่ปี557ที่ห้วยใหญ่พอดี ผมก็เลยออกจากนี้ไปก็เลยไปเจอไปหาสมุนไพรผมชอบเดินป่าไง ก็เลยไปเจอพระพุทธรูปองค์ขาวๆท่านสร้างขึ้นมาผมก็เลยเอา ผมก็เลยอยากมีนึกก็ได้อยากสบายที่เพราะว่ามันเห็นพระองค์นี้มันธรรมดาอยู่ๆมาสร้างพระท่านมาสร้างอันนี้ขึ้นมาได้แบบไวขนาดนี้ได้ยังไงมาเนาะผมก็ถือว่าท่านต้องมีบุญบารมีการก็ว่างั้นนะ พอถวายพระองค์นี้ดีกว่าต้องอยู่แล้วผมจะถวายที่อื่นเขาก็เอาอยู่แล้วแต่ผมไม่ถวายทำไมผมต้องเรียกว่าได้เพราะว่าเขาบอกตรงนี้เขาบอกให้ผมไปที่ตะวันออกอ่ะ เพราะว่าบ้านผมนี่แล้วบ้านวัดหลวงพ่อดีอยู่ทางที่ตะวันออกพอดีมันตรงนั้นพอดีเลย ก็เลยตรงนี้แล้วมั้งว่า <laughs> ที่ว่าบอกให้ผมไปที่ตะวันออกอ่ะ ว่าอะไรนี่ ชื่อกันนี่หมายนี่หมายก็ดีแล้วหลวงพ่อดีด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยนะผมก็เลยถวายท่านนี่นะก็ว่างั้นนะ ที่แรกท่านก็ว่า มีพระไอ้รองท่านน่ะเป็นอาจารย์เอกว่าถ้ามา ขายนี่บ่มีเงินซื้อเด้อเพิ่นว่างั้นผมก็เลยโอ้ผมบ่ได้มาขายครับผมถวายให้ซื้อผมจะช่วยสร้างด้วยผมบอกงั้นน่ะ อยากได้เป็นของประพฤติปฏิบัติคนดีๆเขาจะได้มาอยู่รวมกันผมบอกงั้นจุดมุ่งหมายของมันน่ะ ถ้าคนบ่ดีมันอยู่บ่ได้ตรงนี้เพราะว่ามันเป็นในป่า เป็นอย่างนั้นผมคิดอ่ะก็เลย อยากให้เป็นเมืองของเราอ่ะจุดมุ่งหมายของมัน อะไรมีพระมีอะไรก็ได้ร่วมด้วยช่วยกันเวลาเกิดมีอะไรขึ้นมา เกิดสงครามหรืออะไรก็ดีเรา มันก็ถึงปลูกของอะไรไว้ทุกอย่างก็รองรับเกิดได้กินได้กล้วยเกยเป็นรักอยู่ทุกวันเนี่ย ไปดูต้นน้ำแล้วก็อะไรเย็นในหมู่บ้านนี่มีตรงนี้ดีที่สุดที่น้ำดีที่กว่าเขาตรงเนี้ยนะครับ ที่อื่นบ่ดีเท่าตรงนี้หรอกตรงนี้คือมันแหล่งสำหรับคนประพฤติปฏิบัติดีเป็นนักบุญโดยตรงอ่ะตรงเนี้ย ต้องมาสัมผัสด้วยตนเองครับตรงนี้ถ้าผมมาสัมผัสด้วยตนเองจะบ่รู้หรอกว่าตรงนี้มีดีอะไรมากนะ อย่างมีถ้ำอยู่ตรงนั้นแล้วมีอะไรเนี่ยมันต้องมาศึกษาเองครับผมไปบอกปุ๊บมันก็ยืนยันก็ไม่ได้ แล้วก็มีอะไรดีก็เนี่ยผมก็เลยอยู่จุดนี้เกี่ยวข้องกันอย่างเนี้ยก็เลยมันทำให้เรารับรู้เราไปไหนถึงไม่ได้ไง ก็เลยว่า สืบทอดให้ประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็เอามาแบบว่ามันสถานที่แบบนี้มันหาบ่มีอีกแล้วเนี่ย ห่างจากหมู่บ้านประมาณ2 กิโลเนี่ย แล้วมันเงียบทำอะไรก็บ่ได้รบกวนใครตอนนี้บ่ให้ใครเดือดร้อน ผมว่าผมก็ทำดีที่สุดแล้วในชีวิตผมนะผมก็ทำเพื่อ บ้านเพื่อเมืองนะก็แล้วได้ยังไงก็เกิดมาเป็นคนทั้งทีก็ ฝากความดีเอาไว้เยอะๆแค่นั้นเองผมไม่ได้คิดอะไรมากครับ แต่ผมเป็นคนไม่มีทรัพย์ไม่มีอะไรนะเป็นมีแต่ทรัพย์ภายใน <laughs> ภายนอกผมมี หาเช้ากินค่ำไปวันๆนะแต่ละวันนะ อย่างนี้ก็ดีละที่ว่ามอบถวายให้ครูบาอาจารย์ไว้หลวงพ่อดีแล้วทุกผู้ทุกคนมาเนี่ยผมก็ภูมิใจละที่ผมได้ทำคุณงามความดีไว้ ว่าผมเกิดมาทั้งทีนี่บ่ได้เสียชาติเกิดแล้วว่าเป็น สืบทอดได้เป็นของศาสนาไปแล้วทีนี้มันเป็นขั้นตอนหนึ่งที่นี่นะ ผมก็เป็นแค่ว่าเป็นที่ว่า ต้นตอที่ว่ามาทำแบบว่าเป็นเจ้าของที่มาช่วงหนึ่ง อีกช่วงหนึ่งก็ถ่ายทอดให้เป็นของศาสนาเป็นของส่วนรวมไปที่นี่ก็คล้ายๆหมดวาระหน้าที่ผมเป็นขั้นเป็นตอนไปเหมือนกัน <laughs> อันนี้ก็บุญกุศลของผมได้ทำมาก็ส่งผลให้ทุกคนได้รับ เหมือนกันทุกคนนะเนาะที่ร่วมด้วยช่วยกันเพื่อบ้านเพื่อเมืองเราเนี่ย ผมก็ทำเพื่อบ้านเพื่อเมืองนะครับผมมีอะไรนะครับผมก็มีแค่นี้ครับสาธุสาธุครับ